เดินผ่านก็ได้กลิ่นแล้วนะคะสำหรับใบกระเทียมนี้แม่นุชจะให้ดูใกล้ๆแมงผู้เยอะจริงๆต้นนี้นี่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 ดีค่ะ วันนี้อยู่ไหนลูก วันนี้พามาเที่ยวนอกบ้านใช่ไหม จะพามาดูกระเทียมป่าค่ะที่แม่นุชปลูกไว้ตรงนี้ตอนนี้หิมะที่นี่ก็แถวบ้านแม่นุชที่เมืองเบอร์เก้นนอร์เวย์นะคะตอนนี้ก็ละลายไปหมดแล้ววันนี้อากาศก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าโอเคค่ะ8องศาอากาศขมุกขมัวแต่ สองสาว อยากกินบาร์บีคิวค่ะชวนย่างบาร์บีคิวก็ถือเป็นบาร์บีคิวแรกของ เรียกว่าสปริงแหละค่ะยังไม่เข้าซัมเมอร์เลยแต่ว่า เป็นวันหยุดอีสเตอร์นะคะแต่ว่าบ้านเราก็ไม่ได้ไปไหนเพราะว่า คุณสามีต้องอยู่บ้าน standby รอปีนี้นาง ได้คิวต้องแต่ว่าทำงานก็ออฟฟิศอยู่ที่บ้านนั่นแหละค่ะเหมือนแบบเป็นคนที่ standby เฝ้าออฟฟิศอะไรประมาณนี้นะคะแม่นุชพามาเที่ยว รอบๆบ้านนี่หิมะอะไรก็ ละลายไปหมดแล้วนะคะแต่ว่า ใบไม้ก็ยังไม่ค่อยเขียวเท่าไหร่เพราะว่าอากาศเพิ่งจะเริ่มอุ่นๆมานะคะนี่รอบๆบ้านแม่นุชค่ะ ก็นี่จะเห็นเขียวๆนิดนึงไอ้ตรงเนี้ยก็จะเป็นต้นราสเบอร์รี่นะคะเดี๋ยวแม่นุชถ่ายให้ดูดอกไม้ให้ดูกระเทียมป่าที่แม่นุชเอามาปลูกไว้นะคะดูกันค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น ขุดค่ะเพราะว่าบ้านที่นี่จะเป็นเหมือนครึ่งชั้นอยู่ใต้ดินแล้วพอดีว่าน้ำมันซึมค่ะจะซ่อมบ้านก็เลยต้อง ขุดรื้อตรงนี้งานใหญ่เหมือนกันเพราะว่าเป็นหิน ก้อนใหญ่ๆทั้งนั้นเลยแล้วก็นี่แม่นุชพามาดูนี่ค่ะ กระเทียมป่านะคะที่แม่นุชเอามาปลูกไว้แค่นิดเดียวค่ะ2หย่อม3หย่อมแต่ว่าผ่านไป 5-6 ปีผ่านไปคือ เยอะมากเลยนะคะนี่ใบอ่อนๆทั้งนั้นเลยค่ะ แม่นุชเอามาปลูกไว้ข้างบ้านก็ เราก็ไม่ต้องไปลุยป่าเก็บละค่ะนี่กำลังอ่อนๆแม่นุชซื้อกะหล่ำซัมเมอร์มาค่ะเดี๋ยว อีกสักวัน2วันจะมาเก็บไป เฮ็ดส้มกระเทียมป่าจ้ะนี่ หลายเลยแม่นุชเอามาปลูกไว้เพิ่งจะงอกขึ้นมาจ้ะเพราะว่าอากาศเพิ่งจะอุ่นๆเนาะ พอเม็ดเมล็ดเขาร่วงลงนะคะเขาก็จะเกิดมาแบบเนี้ย ต้องคอยคุมไว้ไม่ให้เกิดไปเยอะเพราะว่า เวลาลมแรงๆก็จะมีกลิ่นกระเทียมนะคะนี่พามาดูใบกระเทียมป่ากันวันนี้นะคะ เพื่อนๆบางคนนะคะ อาจจะสงสัยว่า กระเทียมป่าดูยังไงใช่ไหมคะ ก็คือแค่เด็ดใบเขาขยี้ขยี้ดมก็คือกลิ่นของกระเทียมเลยนะคะ เพราะว่า จะมีเหมือนอะไรอะเป็นต้นดอกไม้แล้วมีพิษใบเขาก็จะคล้ายๆกันแบบเนี้ยจะไม่มีกลิ่นนะคะ อันนี้จะเป็นประมาณอย่างเงี้ย แค่เดินผ่านก็ได้กลิ่นแล้วนะคะสำหรับใบกระเทียมนี้ไม่รู้จะให้ดูใกล้ๆ จะประมาณนี้นะคะ เหมือนใบว่านหรือใบอะไรประมาณอย่างนั้นค่ะ จะเปราะๆนิดนึงนะคะ ใบเขาก็ ออกแนว คล้ายๆอะไรอ่ะแม่นุชก็นึกไม่ออกเหมือนกัน กุ้ยช่ายค่ะ ออกแนวกุ้ยช่ายอะไรประมาณนั้นนะคะ เดินผ่านหรือว่าเอาใบมาขยี้ก็ได้กลิ่นแล้วนะคะ ดูไม่ยากถ้าเป็นใบกระเทียมป่านะคะ แต่ก่อนที่จะเก็บก็นั่นแหละแม่นุชว่าศึกษาหาข้อมูลดีๆก่อนที่จะเก็บผักป่าอะไรมากินนะคะแม่นุชเอามาปลูกไว้ใกล้ๆบ้าน เดี๋ยวก็ แพนขึ้นไปดูตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นราสเบอร์รี่นะคะ ที่ปีที่แล้วที่แม่นุชพาเพื่อนๆปีนไปเก็บนะคะ อยู่ข้างๆบ้านเรา แล้วตรงนี้ก็จะเป็นนี่ ก็จะเป็นบลูเบอร์รี่นะคะ มีให้เก็บ อยู่ข้างๆบ้านเรา อันนี้ก็จะเป็นบ้านเพื่อนบ้านนะคะ บ้านแม่นุชก็จะต่ำมานิดนึง ที่นี่ก็จะปลูกบ้านกันอยู่ตามเขานะคะ สองสาว เพิ่งจะเอาแทมโพลีนออกมาตั้งเมื่อวานนะคะ อากาศเริ่มอุ่นก็ เด็กๆจะมีความสุขมากกับการเล่นข้างนอกนะคะ ดอกไม้ใบไม้ก็ เริ่มแตกใบมาแล้วค่ะ สำหรับอาหารวันนี้นะคะ ก็เป็นบาร์บีคิวตามคำเรียกร้องของ สองสาวนะคะ ก็จะมีไส้กรอกมีหมูมีอะไรประมาณนี้ แล้วก็ตรงนู้นที่เป็นกระเทียมป่าที่แม่นุชพาไปดูนะคะ บนนู้นก็จะเป็นราสเบอร์รี่บลูเบอร์รี่นะคะ บ้านเราก็เป็นบ้านเก่าหลังเล็กๆค่ะนะคะ วันนี้พามาเที่ยวนอกบ้านค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นแปลงผักนะคะ ที่เมื่อปีที่แล้วแม่นุชปลูกมะเขือเทศนะคะ ตรงนี้แล้วก็จะมีสะระแหน่ค่ะ เดี๋ยวเขาก็งอกกลับคืนมาเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ จะเห็นเขียวๆสตรอเบอรี่นะคะ เริ่มงอกกลับขึ้นมาแล้วนะคะ ความเขียวดอกไม้แม่นุชจะพามาดูนี่ ดอกไม้นะคะ เริ่มบานแล้วแม่นุชเห็น แมลงภู่อะไรเริ่มออกมาหา น้ำหวานแล้วนะคะ แล้วตรงนู้นก็จะเป็น แปลงที่แม่นุชปลูกอะไรล่ะ ถั่วลันเต้าค่ะ มันฝรั่งเอยสะระแหน่สตรอเบอรี่นะคะ ก็จะ ประมาณนี้นะคะ นี่แม่นุชถ่ายให้ดูค่ะ แมงภู่เยอะจริงๆต้นนี้นี่ แมลงภู่เข้ามากินน้ำหวานนะคะ เยอะมาก แล้วต้นนี้ชื่อดอกอะไรก็ไม่รู้ คือเขาจะบาน หน้าต้นสปริงนะคะ สวยมากแมลงภู่เยอะแม่นุชจะถ่ายให้ดูใกล้ๆอยู่ไหนล่ะอยู่ไหนล่ะ แมลงภู่แมลงภู่ แมงภู่นะคะแมงภู่ เยอะมาก นี่บ้านเพื่อนบ้านนะคะอยู่ตาม บ้านที่นี่จะอยู่ตามเขาไม่รู้จะถ่ายแมงภู่ให้ดูใกล้ๆเขาก็หนีไปหมดนะคะ พาออกมาเที่ยวนอกบ้านสักวันค่ะวันนี้อากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แหละนะคะแม่นุชพาออกมาเดินรอบๆบ้านนะคะมาดูดอกไม้มาดูอัปเดตว่าพอถึงหน้าสปริงเนี่ยแถวๆรอบๆบ้านแม่นุชเปลี่ยนไปแค่ไหนนะคะนี่ดอกไม้กำลังบานค่ะแม่นุชไม่รู้ว่าชื่อดอกอะไรนะคะแต่ว่า แมงภู่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะอยู่ตรงนี้คือเยอะมากเลยนะคะสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละนะคะสำหรับวันอีสเตอร์ไม่ได้ไปไหนแม่นุชก็พาเที่ยวรอบๆบ้านนะคะสำหรับพรุ่งนี้แม่นุชจะพาไปเที่ยวอควาเรียมนะคะต้องรอชมค่ะสำหรับวันนี้คลิปนี้แม่นุชก็ฝากไว้เลยก็แล้วกันนะคะสำหรับช่องคุณแม่ขาชาแนลค่ะแวะเข้ามาแล้วก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้นะคะก่อนจากไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งกริ๊งๆให้แม่นุชด้วยนะคะสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ล่ำลากันไปเพียงเท่านี้ค่ะบายค่ะบาย